สวัสดีพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน เบิดสองสวรรค์นะจ๊ะเด้อ ไอ้จอมมึนนั่นน่ะ หยอกกันว่า โอ้ย พอโจรมาน่ะทำไมไม่เห่า หืม
โจรมามันดีใจ
โหลดใส่เลยนี่ แล่นใส่บุ่มบับบุ่มบับมันเนาะ ผู้ใหญ่ อันนี้ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่บ้าน โอ้ย ตำรวจยืนอยู่นะ นั่นอีกคนหนึ่งยืนอยู่พุ้น เสื้อลายๆ ตำรวจสองคน เอา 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 อ้าวเฮ้ย ไม่เคยหยอกกันนี่
บางทีมัน เดี๋ยวนี้มันมีหมูซูมได้เลย ครับ ซูมดูครับ เวลามันจะจับพอมี มันจะเป็นแก่นแล้วมันจับซูมเลย มันจะจับซูมเลย ผมก็ดีคิดที่สั่ง นี่ก็สั่งมาติดด้วยกัน มันก็ลงน้ำดิน มันแข็งเลย มัน ผมที่ติดไปสี่ตัวอยู่ประมาณสักหมื่นกว่าบาท
สองตัว ตัวสองตัวที่มันสำคัญเงินนี่เด้ มันนี่เดี๋ยวที่ไปหากันไหน
โอ้ย ถ้ากูมึงโดนแท้ๆ มื้อนี้ โอ้ย
ผมเลยกัน
ไอ้หมอนี่ เฮ้ย สองตัวนี่นี่สะ
ไอ้ตัวเล็ก ถ้าใครเขาไว้อยากเอาถุง
โจรก็โจรกระจอกข้างนอก โอ้
พวกเดียวนี่ นี่มันชุดแรงกูเด้อ คนมันกูตามชุดแบบนี้ มันจะชุดแรงเอาอะไร
แกล้งครูนี่ไง
แกล้งตานี่ดิ แกล้งเฮานี่ดิ
มันจะแกล้งเพราะอะไรล่ะ เพื่ออะไร
จักหัวมันแล้ว แมวก็อยู่บน หมาก็อยู่ต่ำ อันนี้ก็ติดไปนี่เนาะ ติดเนาะ
ติดไปแล้ว
แจ้งนี่ก็ต้องแจ้งอยู่ตรงนี้
แจ้งเห็นนั่นแหละ
เป็นมุงเลยเลยมาที่
อันเจ้าของแก้วสงสัยมันนั่งหัวเราะไปแล้วปะนี่ นั่งหัวเราะไปเองจุดนะ <laughs> มาจุดจักทีสิวันแล้ว
คือไปจุดตรงไหนทีเนาะ
เออ มันจะนั่งไห้ไปแล้วว่ามันจะไปจุดตรงไหนทีนี่
จุดเลย
แต่ขนาดมันมาเนี่ยมันยังกำลังมาเองน่ะนะ
ตามตาเอ้ย หมาก็เพราะหมา ไอ้แมวก็เพราะแมว แมวก็โดดอยู่บน หมาอยู่ใต้
อันนี้ผู้ใหญ่จ้ะนี่
โอ้ย
เข้ามาแกก็ต้อง
ทางไปปกปักดูแลดิ ให้มันสะดุดตอไม้ หัวฟาดหัวทะลุตายซะ เรียกหัวหมูตรงหัว ให้มันสะดุดตอไว้ล้มให้ตายซะ
คาที่เลยเนี่ย
มันเดินไปนี่ มันลอยมาไปตอง
ก็เดินไปนี่เลย เดี๋ยวก็เอาใบตองใส่กระดังไป เออ
ใบตองใส่กระดัง
ก็จนมันไม่มีเห็นไหม มันก็ไปหอบซะนะ มันก็เอาไปจุดเลย โอ้ย อะไรวะ ยอมเนาะ ยอมใจมันน่ะนะ ยอมใจมัน ความตั้งใจมันหลายโพดนะ
พอมัน
แกรู้ไหมที่แกโวยวายกัน มันสตาร์ทรถตรงนี้ออกไปเลยดิ มืดๆ เลย เออ ฉันว่าแม่นเลย ที่ว่ารถพวกแกกำลังไปโน่นเนี่ย มันปืดปืดปืดตรงนี้เลยเนี่ย
วันนี้นะ
ปืดปืดบ้านนี่นี่เด้ ตอนที่แกมาชุมนุมกันน่ะนะ มันก็ผุดไป ฉันคิดอยู่คนเดียวนี่เด้ คนเดียวนี่แหละ เห็นไหมตอนที่ว่าเขามา อันนั้นบ้านเองน่ะนะ มันก็ยังว่าเองน่ะ แจ้งจับมัน จนเองไม่ได้ทำอะไร เองอยู่ของเองเนี่ย พี่น้องเอ้ย จนเจ้าของแพรวาเนี่ยอยู่ของแต่ของดีๆ ไม่ได้ไปสร้าง เองว่าเป็นคนต่างชาติไหมล่ะ มาอาศัยบ้านเมืองเขาอยู่ จะไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใคร แต่ว่าเขาพยายามนะ พยายามไม่ให้เองอยู่เฉย อย่าให้เองลุกขึ้นมาสู้ อยากเองขึ้นมาโวยวาย ไม่อันนี้หรอก ฮะ ไม่ต้องฟันมันดอก ปล่อยมันเถอะ ผึ้งตอด เออ ก็ผึ้งอยู่ตรงนั้นแม่เนาะ มีผึ้งรังหนึ่งอยู่นั่นพี่น้อง นะ อยู่บ้านแพรวา แต่ก็ตอนนั้นมันแห้งเนี่ย มันก็มาอีกเด้น่ะ เฒ่าเอ้ย ไปใส่กอไผ่กอไม้ซะ เออ พอเธออย่าไปจับได้ก็ไปดมม่วนตรงนั้นอีก พ่อเอ้ย พ่ออย่าไปเฮ็ด ตัดปัญหาเลยพี่น้อง เจ้าของที่เพิ่น แล้วก็ผู้ใหญ่ แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่นสั่งให้จัดการเลยจ้ะ ดีกว่ามันสิมาเนาะ ตอดตลอดแล้วจ้ะทีนี้ ตลอดแล้ว ตัดปัญหาสิก็เดี๋ยวไปเนาะ สบายใจแล้วทีนี้ ถ้ามันอยากทำก็ให้มันเอาใบกล้วยไปซะ เฮ็ดเองมัน ตัดปัญหาเลย <laughs> ตัดปัญหาแล้วกันยังว่า ถ้ามันสิจุดเองเอาใบกล้วยไปจุดก็จุด ตัดปัญหาจุดอันนี้แล้ว ควันอยู่เนาะ ยังพอไหลเลยเด้อ นี่หลอกเห็นไหมกระดังบ้านเนี่ย
กำลังออกดอก
นกก็ได้กินหน่วยคอยหน่วยไอ้เลย
ว้าหนาซุกนี่ก็จะหนุกเต็มเปียบเลยดิ
มาอยู่ดีกัน
นกหงนกฮูกก็เตะเปี้ยในกลางวัน
พวกกินดา ไอ้เนี่ยนี่ก็นกเต็มเปี้ยดินี่
นกกระจิบนี่เนาะ
มันจะกะให้นกมันเกิดเองมัน จิกตัดยอดตัดไปถึงมัน เดี๋ยวให้เจ้าของที่มันตัดยอดลงให้ มีปัญญาตัดได้ดอกหัวโตเก่งขึ้นไปกี่
แต่พึ่งอันนี้มันสิต่อยเอา
พึ่งตอดดิ
มึงอยู่ไหนอยู่ล่างโน้นน่ะ
พึ่งอยู่ตรงนั้นดิตรงนั้นดิ
พึ่งอยู่ดังนั่นจ้ะ
ต้นโน้นน่ะ
มันดิมันจับได้10 กว่าวันนี่ แต่ละมันออกเกี่ยววันนี้
ตอนนั้นอยู่พูนอยู่หลังบังบ้านจ้ะพี่น้อง มาทางหน้าแล้วจ้ะ เจ้าหน้าที่เพิ่นมาซอยสองคนมีเจ้าหน้าที่ตำรวจสองท่าน แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านเจ้าของที่จ้ะพี่น้องจ้ะเพิ่นมาซอยเพิ่นมา คือเจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่นบอกเลยว่าตัดปัญหาไปเลยจ้ะถ้าอย่างงั้นมันก็มาจุดตลอดเนาะมาลักจุดตลอดเพิ่นก็เลยตัดปัญหาว่า จุดเองเลย ซ้ำที่เจ้าหน้าที่ตำรวจมาอยู่มาเนาะเพิ่นก็ให้เลยให้จุดเองเลย ผู้ใหญ่บ้านตำรวจสองท่าน ท่านมาเนาะบอกว่าจุดซะก็เลยจุดจ้ะจุดละเรียบร้อยเลยจุดตั้งแต่พูนมาถ่ายสวนมาพอไกลๆแล้วก็ มาฮอดนี่จ้ะจนมาฮอดทางนาจ้ะนี่ อันนี้คือหน้าบ้านแพรวาแล้วจ้ะนี่ จุดมาฮอดนี่แล้วจ้ะ บ่ฮู้เลยจ้ะโดยที่บ่ฮู้สาเหตุเลยว่าเขาเครียดเรื่องหยังจ้ะแพรวาบ่ฮู้เลยเด้ว่าเขาเครียดเรื่องหยังเดี๋ยวนี้นะ ถึงสิมาจำเป็นต้อง ถ้าสมมุติว่าถ้าเขาจะแกล้งคนนั้นเนาะเขาต้องไปจุดหม้องกองใหญ่ๆอันนี้เพิ่นคีบไปไว้พุ่นแล้วจ้ะคีบไปไว้อยู่กลางพุ่น เพิ่นตั้งอกตั้งใจเอากองลังมาจ้ะกองลังเบียร์มาจ้ะใส่อันนั้น ใส่ใบกล้วยมาจุดอยู่ข้างกำแพงเด้อพรุ่งนี้แพรวาจะไปถ่ายให้เบิ่งจ้ะ เด้อพรุ่งนี้แพรวาจะไปถ่ายให้เบิ่งจ้ะ ว่ามันเป็นจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ พ่อใหญ่ได้เอาหลอดไฟไปไว้ตรงนั้นจ้ะให้ ทิ่มเข้าไปนี่เลยเอาตัดปัญหาเลยจุดใบทิ่มเลยจ้ะจุดใบทิ่มแล้วจุดใบอ้อยทิ่มจ้ะ จุดใบอ้อยทิ่มเพื่อบ่ให้มันหอบเอาใบอ้อยมาจุดข้างกำแพงอีกจ้ะ อันนี้ฮู้เลยว่า เขาตั้งใจแกล้งครอบครัวแพรวาเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ เขาตั้งใจแกล้งเลยจ้ะ จ้ะพี่น้องจ้ะ ผู้ใหญ่แกไปอยู่ไหน จ้ะ จ้ะพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดบักกระดิ่งจ้าเพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่สาวลาวพากินแพรวาเนาะพี่น้องถามว่าคลิปแพรวาขอพบความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าจ้ะอย่าเจ็บอย่าไข้มือใส่ได้หลายจ้ะพี่น้องจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆขอบคุณ FC ใหม่ FC เก่าจ้ะที่เข้ามาส่งกำลังแรงใจแพรวามาตลอดเด้อจ้ะเด้อ เบิ่งให้แพรวาเนี่ยจ้าเด้อ แพรวาก็ไปซอยเบิด บ้านพี่ๆเบิดทุกคนแล้วก็ไปย่าวหลังบ้านให้พร้อมจ้ะ คลิปนี้ก็จบไว้เพียงส่ำนี้จ้ะพี่น้องจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆจ้า